สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาพูดในส่วนของเอ่อฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ต่อมใต้สมองนะคะ การหลั่งฮอร์โมนต่างๆนะคะ ก็ไฮโปทาลามัสนะคะ จะเป็นเอ่อเอ่อสมองส่วนที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับฮอร์โมน การหลั่ง แล้วก็การสั่งของร่างกายนะคะ โดยต่อมใต้สมองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่คอยหลั่ง แล้วก็เป็นบริเวณที่เอาไว้เก็บฮอร์โมนนะคะ ที่สร้างจากไฮโปทาลามัสนะคะ จะมีเป็นทั้ง anterior lobe นะคะ ก็คือด้านหน้านะคะ แล้วก็ posterior lobe ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มเส้นประสาทนะคะ part part ของเส้นประสาทตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อมเนี่ยก็จะวางอยู่ บนกระดูกเอ่อ sphenoid bone นะคะ ในส่วนของ anterior lobe เนี่ยก็จะมี part ทั้งหมด สาม part นะคะ ก็จะ pars puberalis นะคะ แล้วก็ pars distalis นะคะ แล้วก็ intermedia นะคะ สาม part ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีการส่งกระแสประสาทนะคะ จากไฮโปทาลามัสนะคะ ลงมาสู่ต่อมใต้สมองนะคะ กระแสประสาทเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกนะคะ แล้วก็มีการสร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมนที่แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น paraventricular nucleus นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีการสร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมนของออกออกซิโทซินนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็น supraorbitalis นะคะ nucleus นะคะ ก็จะเป็นการหลั่ง เอ ดี เอช นะคะ แล้วก็ลงมาเก็บไว้ที่ต่อมใต้สมองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหลอดเลือดต่างๆ ที่มาเลี้ยงต่อมใต้สมองนะคะ ก็จะมีเป็น superior นะคะ superior ก็จะเป็นหลอดเลือดตรงนี้นะคะ hypophyseal artery เนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น inferior hypophyseal artery นะคะ ก็จะมี สอง เส้นแบบนี้นะคะ ก็คือตรงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มกลุ่มหลอดเลือดที่อยู่ด้านหลังนะคะ posterior นะคะ แล้วก็ anterior กลุ่มหลอดเลือดที่อยู่ด้านหน้านะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกลุ่มเส้นเลือดนะคะ ที่มีชื่อเรียกแล้วก็มีชื่อต่างๆเนาะ ก็จะเป็น hypophyseal portal system นะคะ primary capillary นะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็ hypophyseal นะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ส่วน sensor sensor sen secondary ส่วน secondary นะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีกลุ่มเส้นเลือดแล้วก็จะเป็นชื่อเรียกของเขานะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียลก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต่อมไพเนียลที่เอ่ออยู่ใกล้ๆกับ ตัวต่อมใต้สมองนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฮอร์โมนแล้วก็การหน้าที่ต่างๆของฮอร์โมนนะคะ ที เอส เอช นะคะก็จะเป็นฮอร์โมนนะคะที่กระตุ้นต่อมไทรอยด์นะคะให้ผลิต ที สาม ที สี่ นะคะ เพื่อที่จะไปควบคุมระดับของสารเคมีในเลือดนะคะ แล้วก็มีผลต่อการเมตาบอลิซึมของร่างกายเราด้วยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น growth hormone นะคะ ตัวนี้ก็กระตุ้นกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อต่างๆ กระดูกนะคะ ต่อมาค่ะเป็น เอ ซี ที เอช นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะกระตุ้นต่อมหมวกไตนะคะให้หลั่งฮอร์โมนนะคะคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่แบบเอาไว้ควบคุมความเครียดนะคะ แล้วก็แบบควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ แล้วก็ แอล เอช นะคะก็จะกระตุ้นการตกไข่ในผู้หญิงนะคะ แล้วก็โปรแลคตินนะคะจะกระตุ้นการสร้างน้ำนมค่ะ แล้วก็ เอฟ เอช เอช นะคะก็จะกระตุ้นการเจริญเติบโตของรังไข่นะคะ ในเพศชายก็จะเป็นกระตุ้นการเจริญเติบโต ของอสุจิ ค่ะก็ เอฟ เอช เอช นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ฮอร์โมนที่กระตุ้นนะคะการเจริญเติบโตของไข่ในรังไข่นะคะ แล้วก็ กระตุ้นการผลิตอสุจินะคะ ส่วน เอ็ม เอช เอช นะคะตัวนี้นะคะก็จะกระตุ้นเซลล์นะคะให้ผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะ ส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับสัตว์ที่เปลี่ยนสีผิวได้นะคะ แล้วก็ออกซิโตซินนะคะก็จะเป็นฮอร์โมนนะคะที่คอย กระตุ้นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นออกซิโทซินนะคะก็จะคอยกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกนะคะกระตุ้นการหลั่งของน้ำนมนะคะแล้วก็ เอ ดี เอช นะคะก็จะช่วยนะคะในควบคุมการดูดกลับของสารการดูดกลับของน้ำในร่างกายนะคะ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับความเข้มข้นต่างๆของเลือดด้วย นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ